กลับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะในช่วง Most โฟร์ ดี ค่ะ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ส่วนในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของมลพิษค่ะ มีการลงนามความร่วมมือกันระหว่าง สอง หน่วยงานค่ะ ระหว่างกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ได้มีการลงนามความร่วมมือกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เป้าหมายการลงนามในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเสริมศักยภาพการตรวจวัดมลพิษค่ะ พัฒนามาตรฐานกระบวนการตรวจวัดมลพิษต่างๆ แล้วก็คุณภาพของสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็จะสามารถเป็นที่ยอมรับในระดับสากลได้เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าสิ่งแวดล้อมในบ้านเราดีขึ้นกว่านี้ก็น่าจะดีมากๆส่งผลดีต่อสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศของเรานั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดของการลงนามในครั้งนี้จะเป็นยังไงนั้นติดตามได้จากผู้สื่อข่าว Most โฟร์ ดี ของเราค่ะ
กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านมาตรวิทยาเพื่อเป็นการพัฒนามาตรฐานในกระบวนการตรวจวัดมลพิษและคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่สามารถย้อนกลับไปสู่มาตรฐานแห่งชาติและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้านนายวิจารณ์ สีมาฉายาได้กล่าวถึงประเทศไทยได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของประชาชน โดยทางกรมควบคุมมลพิษซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมดูแลและจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศโดยมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งคือการติดตามและตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมทั้งในสถานการณ์ปกติและกรณีฉุกเฉินหรืออุบัติภัยและตรวจวัดการระบายมลพิษจากแหล่งกำเนิดเพื่อเป็นการบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมและให้ทราบถึงสถานการณ์ในการแจ้งเตือนประชาชนเช่นการตรวจวัดฝุ่นละอองและการแจ้งเตือนประชาชนในช่วงวิกฤตหมอกควันภาคเหนือและหมอกควันข้ามแดนในภาคใต้เป็นต้น
ครับวันนี้ก็เป็นการลงนามความร่วมมือนะครับระหว่างกรมควบคุมมลพิษกับสถาบันมาตรวิทยานะครับเป็นระยะที่สอง นะครับเป็นปีที่สองซึ่งปีนี้เราลงนามความร่วมมือกันระยะเวลาสองปีนะครับในปีที่ผ่านมาเราก็มีการพัฒนาวิธีตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับมีสามส่วนที่เราร่วมกันคือเรื่องการตรวจวัดปรอทในน้ำทะเลนะครับเรื่องการตรวจวัดระดับเสียงนะครับ และ เรื่องฝุ่นละอองนะครับเครื่องมือตรวจวัดฝุ่นละอองซึ่งตัวนี้เราก็ พัฒนาร่วมกันนะครับเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำงานร่วมกันก็คือเพื่อให้เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นในข้อมูลที่เกิดจากการตรวจวัด ของกรมควบคุมมลพิษซึ่งกรมควบคุมมลพิษหน้าที่หลักๆก็คือตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตรวจวัดการระบายมลพิษจากแหล่งกำเนิดมลพิษนะครับซึ่งตรงนี้ต้องได้มาตรฐานทางสถาบันมาตรวิทยาก็มีความเชี่ยวชาญด้านเครื่องมือตรวจวัดนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มาช่วยดูว่าเครื่องมือตรวจวัดแต่ละประเภทแต่ละชนิดนะครับมีความเชื่อมั่นเชื่อถืออย่างไรนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลซึ่งเป็นผลผลิตของเราออกมามีความถูกต้องนะครับ
โดยการร่วมมือกับสถาบันมาตรวิทยาในครั้งนี้จะเป็นการขยายกรอบความร่วมมือจากเดิมที่ได้ร่วมมือการดำเนินการถึงสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายทำให้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษและหน่วยงานปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมได้ใช้เครื่องมือตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อมได้รับความรู้ด้านมาตรวิทยาที่เกี่ยวข้องและลดค่าใช้จ่ายในการสอบเทียบเช่นการสอบเทียบเครื่องฝุ่นวัดละอองโดยไม่ต้องส่งเครื่องเปรียบเทียบอัตราไหลของอากาศไปต่างประเทศ การพัฒนาความสามารถในการตรวจวัดปรอทในน้ำทะเล และการพัฒนาวิธีการตรวจวัดเสียงจากรถยนต์ที่เป็นแนวทางปฏิบัติในแนวเดียวกันทั่วประเทศ พร้อมกับการร่วมมือกันฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นกรณีตรวจวัดระดับเสียงจากยานพาหนะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เลยนะครับ
บทบาทของสถาบันในกรณีนี้ก็คือคล้ายๆเป็นหลังพิงทางด้านความถูกต้องของการวัดนะครับคือการวัดโดยทั่วไปมันก็คงมีหลายส่วนส่วนซึ่งแสดงผล เพื่อให้ประชาชนรู้ทั่วไปที่อาจจะไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายบางกรณีเช่นไปจับปรับรถอะไรประมาณนั้นในกรณีหลังเนี่ยถ้าไม่มีความถูกต้องเชื่อถือได้เวลาขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลหลายครั้งฝ่ายภาครัฐก็อาจจะเสียเปรียบเพราะไม่สามารถยืนยันได้ ในกรณีนี้สถาบันมาตรวิทยาเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ได้รับการรับรองในระดับสากลเพราะฉะนั้นค่าวัดของเราก็สามารถยืนยันได้ว่ามีความถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นศาลเราก็สามารถยืนยันความถูกต้องได้นี้ได้และก็หน่วยงานที่เอาเครื่องมือวัดมาสอบเทียบจากเราก็อ้างอิงตรงนั้นได้เหมือนกันครับ ในเบื้องต้นก็จะมีสามเรื่องซึ่งต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานะส่วนของน้ำผมก็จะว่าเราคงจะทำอะไรเพิ่มเติมได้และก็อาจจะมีการพูดในบางเรื่องซึ่งยังไม่ได้ทำเช่นกรณีควันดำหรือกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่ง ส่วนนี้ในในทีมทำงานก็คงจะมีการปรึกษาหารือและก็พิจารณาว่าจะร่วมมือกันอย่างไรต่อไปครับ
อย่างไรการร่วมมือดังกล่าวนั้นถือเป็นแบบอย่างความร่วมมือที่ดีระหว่างส่วนข้าราชการที่มุ่งไปสู่การพัฒนาการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของการวัดที่มีประสิทธิภาพสำหรับความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นการดำเนินการร่วมกันในปีนี้ครอบคลุมในด้านการตรวจวัดคุณภาพอากาศด้านการตรวจวัดคุณภาพน้ำและด้านการตรวจวัดเสียงและความสั่นสะเทือนเพื่อเป็นหลักประกันให้ประชาชนสามารถเชื่อมั่นและเชื่อถือได้ว่าผลการตรวจวัดที่ออกมานั้นจะมีความถูกต้องซึ่งจะมีผลดีต่อการบังคับใช้กฎหมายและการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ทีมข่าว MOST News สรนันท์ เกินเพชรรายงาน
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆแบบนี้ที่นำมาฝากเราสองคนรวมถึงคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องของการลงนามความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะประโยชน์ที่ได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพคุณภาพของหน่วยงาน แล้วก็เป็นการการันตีว่าให้ได้ตามมาตรฐานสากลรวมถึงเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะอย่างน้อยๆนะคะโครงการในการที่จะทดลองสำหรับการบันทึกลงนามความร่วมมือกันในครั้งนี้เชื่อได้ว่าตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆในประเทศไทยของเราหนึ่งในนั้นกรุงเทพมหานครค่ะปัญหาเรื่องของมลพิษในปัจจุบันนั้นค่อนข้างสำคัญมากเป็นพิเศษนะคะถ้าหากว่าสามารถที่จะแก้ไขให้เรื่องต่างๆเหล่านี้ลดน้อยลงหรือว่าทุเลาลงได้สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเรื่องของสุขภาพของคุณผู้ชมนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะเรากลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ